นะครับ ร้านหัวหลักหัวตอ นะครับ ก็มี กาแฟนะครับให้ดื่ม กาแฟก็มีกาแฟที่เป็น signature ของร้านคือ อ่ากาแฟมะกรูดนะครับ ซึ่งมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับ รสชาติอร่อย แล้วก็ยังมี ขนมขบเคี้ยวซึ่งเป็น signature ของร้านนะครับ ทานร่วมกับกาแฟได้ก็คือกล้วยทอดเศรษฐีนะครับ ให้ดูนะครับ ร้านเขาบรรยากาศเขาแต่งสไตล์เป็นสไตล์ของ อาแบบ country นะครับ ให้ดูบรรยากาศของร้านเขานะครับ สบายสบายใครมาร้านของเขานะครับ น่านั่งมากนะครับ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ ถ้าเข้ามาก็จะได้ยินเสียง จักจั่นเจเรไรร้องเลยนะครับ บรรยากาศนี่เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าร้านเขาเนี่ยน่านั่งมากเลยนะครับ เนี่ยผมมาช่วงนี้นะครับ ลูกค้ากรุ๊ปใหญ่เพิ่งออกไปนะครับ วันนี้เป็นช่วงวันหยุดเรามาเที่ยวกันแล้วก็พามานะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศดีนะครับทำเป็นสวนเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยคุณเอ๋เนี่ยก็จบแม่โจ้นะครับ ก็เอาความรู้มานะครับผมให้ดูบรรยากาศภายนอกร้านนะครับ ออกมานี่บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ใครที่ชอบสายแบบธรรมชาติเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะครับ ให้มาดูนะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนนะครับ ด้วยรถจักรยานนะครับ เพื่อนใช้ Big Scooter เป็น Suzuki Burgman นะครับ สี่ร้อยซีซี สำหรับผมเองนี่ ก็ใช้เป็นเจ้า Honda ซี ดี เอ็กซ์ คันนี้เหมือนเดิมนะครับ เจ็ดร้อยนะครับ บรรยากาศผมให้ดูเลยนะครับว่าบรรยากาศของร้านหัวหลักหัวตอ นะครับ ก็ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ร่มรื่นใครผ่านมานะครับ จะไปเชียงรายนะครับออกจากเชียงใหม่นะครับ ประมาณสักสิบกิโลนะครับ เลยบ้านปางศิลาศักดิ์ไปนะครับ ก็จะเห็นนี่ครับ ชัดเจนเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้น่ามาเที่ยวมากเลยนะครับ ร้านทำน้ำตกเทียมไปให้ด้วย จี๊ปนะครับ จอดนะครับ ตกแต่งหน้าครับ หน้าร้านนะครับ ก็มีนะครับชิงช้าให้นั่งด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะไปเชียงรายก็จะแวะนะครับ เป็นจุดที่เช็คอิน จุดนัดพบกันได้เลยนะครับ สบายสบายวันนั่งกินกาแฟแล้วก็ขอโทษนะครับ ดูรถวิ่งไปวิ่งมา ริมทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดได้แบบสบายสบายเลยนะครับ คลิปนี้ผมถ่ายให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าดูสิครับ นี่รถจี๊ปคันนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นจี๊ปของ จี๊ปขับเชียงใหม่ เก้าสี่ นะครับ ก็ตอนนี้ก็เอามาตกแต่งเป็น อะไรสิ่งของประดับ ในร้านนะครับ ร้านบรรยากาศนี่เป็นแบบสวนนะครับ เพราะว่าเจ้าของนี่จบแม่โจ้รุ่น สี่สิบห้า ถ้ามาใช้บริการก็อยากฝาก น้องๆหรือเพื่อนๆนะครับ ที่จบแม่โจ้มาใช้บริการกัน นะครับครับเขาเรียกว่าสกัดนะทำเป็นม้าหินนะครับ อันนี้มีน้ำตกเทียมด้วยนะครับ เมื่อกี้ออกไปดูข้างข้างหน้ามาแล้วนะครับ ก็จะชุ่มชื้นไปด้วยต้นเฟิร์นตระกูลต่างๆ และก็ต้นเขาฤาษีนะครับ ให้ดูร้านเขานะครับ หัวหลักหัวตอนี่ก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ ตั้งอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ จากเชียงใหม่จะไปเชียงรายนะครับ วิ่งออกมานะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าท่านเลยบ้านปางศิลาศักดิ์มาแล้วนะครับ ซ้ายมือนะครับ จะเห็นเป็นมีสะพานทางข้ามนะครับ ก็ชะลอร้านอยู่ซ้ายมือ เห็นกันชัดๆนะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่เป็น signature ของร้านนะครับ เป็นกาแฟมะกรูดนะครับ อันนี้พี่เอเจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับอ่าน้องกอล์ฟนะครับ พี่เอนี่
ตัวจริงอันนั้นตัวเจ้าของร้านตัวจริง
พี่เอนี่ก็เป็น
อันนี้เป็นลูกจ้างปลูกต้นไม้
แม่โจ้นะครับแม่โจ้สี่ห้านะครับ
<laughs> ปลูกต้นไม้
แม่สี่เรือนแล้ว
อ่าแล้วกอล์ฟนี่ก็จะเป็นมงฟอร์ตแล้วก็ไปจบที่มหิดลนะครับ ใครเป็นเพื่อนๆชาวมงฟอร์ตก็มาอุดหนุนกันนะครับ
นี่ค่ะ
ก็ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยทอดเศรษฐีนะครับ และอันนี้ก็จะเป็น
เมี่ยงกุหลาบ
เมี่ยงกุหลาบนะครับ กุหลาบที่กุหลาบปลูกเอง เป็นกุหลาบที่ต้นไม้ในนี้จะไม่มีพวกสารพิษนะครับ เป็นพวกสารอินทรีย์อย่างเดียวที่เวลาเราปลูกนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่ผ่านมานะครับ จะขึ้นไปเชียงราย ก็อย่าลืมนะครับ หัวหลักหัวตอนะครับ เป็นร้านอาหารที่สไตล์แบบที่น่ารักนะครับ แปลกใหม่อีกสไตล์หนึ่งครับติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับ ทางช่อง TikTok YouTube Facebook Instagram ชื่อรายการเดียวกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ผมจะพาไปเที่ยวไปชิมนะครับ มีทั้งขี่ไปบิดไปปั่นไปนะครับ บางวันก็ขี่เป็นเวสป้านะครับ พาไปเที่ยวพาไปชิมนะครับก็อย่าลืมนะครับ มีโอกาสก็แวะนะครับ ร้านนี้จะดังก็คือกล้วยทอดเศรษฐีนะครับ อย่าลืมนะครับ เห็นป้ายเลยนะครับ ถ้าผ่านมากล้วยทอดเศรษฐีมีเจ้าเดียวในประเทศไทยอร่อยด้วยนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
กับวันเวลากับฟ้าที่เปลี่ยนของบางอย่างก็เปลี่ยนไป วันเวลายิ่งนานเท่าไร ชีวิตก็เปลี่ยนทุกวัน แต่วันเวลาก็แพ้บางอย่างเพราะบางอย่างไม่เปลี่ยนผัน ใจของเรากับความสัมพันธ์สิ่งนั้นจะอยู่คงทน วันเวลาที่มันเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนชีวิตก็บางหน แต่วันเวลาไม่เคยเปลี่ยนคน ที่มีจิตใจแน่นอน